มาต่อกันด้วยคลิปนี้ มาอีก3นะฮะ3เล่มเล่มหนึ่งมีฝักอีก2เล่มไม่มีนะครับ อีก3เล่มนะฮะ ชมทีละเล่มก่อน เราทวยเทพทั้งหลาย นี่ฮะเล่มนี้ฝักเดิมคู่ตัวจากญี่ปุ่น เล่มนี้เป็นมีดมือสองผ่านการใช้งานมาแล้วนิดเดียวนะ นิดเดียวนะครับต้องแจ้งว่านิดเดียวนิดเดียวด้ามไม้แปดเหลี่ยมสวยๆนี่ฮะตอกชื่อช่างไว้ตรงนี้ นะฮะด้ามไม้แปดเหลี่ยมสวยๆเลย นี่นะฮะ อันนี้คราบต่างๆจากญี่ปุ่นมาเลยนะครับ ผ่านการใช้งานมาแล้วนิดนึง เป็นงานของ ช่างซาไก Kiku Chi นะฮะ Kiku Chi CHI นะฮะ Kiku Chi นี่นะฮะยานาจิบะ ใช้งานมาแล้วนี้เดียวอันนี้คือมีดสภาพเดิมๆผมแค่ล้างแล้วก็ลงน้ำมันไว้เฉยๆนะฮะ อันนี้ให้ชมสภาพเดิมๆก่อนนะฮะ ขี้เหร่จังเลยมีดเนี่ยผิวก็ขี้เหร่ นะฮะ ใช้งานมาแล้วนิดเดียวเป็นของเก่าเก็บนะฮะเดี๋ยวให้ชมนะครับ นี่นะครับ เก่าเก็บเลย เห็นอะไรที่มันแปลกๆไหมฮะ นี่นะครับ ของเดิมเก่าเก็บ ผิวพวกนี้ผิวพาติน่านะครับพาติน่าเกิดจากการเก่าเก็บ นะครับนี่ฮะของ Kiku Chi นะครับ โน่นครับของดีมันซ่อนอยู่ตรงโน้น เดี๋ยวนะมองไม่ค่อยเห็น กล้องก็ มีดเล่มนี้เป็นมีดฮอนยากินะครับนี่คือมีดสภาพเดิมๆของมีดฮอนยากิ ที่ชุบพอกโคนเหมือนดาบคาตานะนี่ฮะเห็นพอลางๆนะฮะเนี่ยฮะพอลางๆเห็นอยู่นะฮะ นี่คือสภาพเดิมๆที่ยังไม่ทันได้ทำการขัดดึงเส้นฮามอนนี่ครับเนี่ยนะ เห็นแนวชุบพอกโคนอยู่ นี่นะครับนี่มาเลย นี่คือสภาพเดิมนี่ฮะพอกมาถึงนี่นี่มองเห็นอยู่ นะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันฝั่งนี้จะเห็นพอลางๆเหมือนกันนี่ฮะเนี่ยเห็นอยู่ ไซส์ประมาณ30 เซน นะครับ นะฮะ เป็นมีดฮามอนนะครับ เป็นมีดฮอนยากิที่ทำจากเหล็กชิ้นเดียว นะครับแล้วก็ชุบพอกโคนแล้วก็ตีเหมือนชุบพอกโคนขั้นตอนการทำเหมือนการทำดาบคาตานะดาบซามูไร นะฮะ ก็ เคยได้พูดคุยกับทางลูกค้าท่านหนึ่งนะฮะเป็นลูกค้าของผมเขาเป็นเชฟนะฮะ ลูกค้าท่านหนึ่งเขาก็คุยกับผมเขาก็เล่าให้ฟังเรื่องของมีดฮอนยากิอันนี้จริงเท็จไม่ทราบอยู่ที่เขาเป็นคนใช้งานนะครับเขาไม่ได้ซื้อมีดจากผมนะเขาอาจจะมีมีดฮอนยากิหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ เขาเล่าให้ฟังว่ามีดฮอนยากิเนี้ย มันเป็นเหล็กชิ้นเดียวเนาะ เวลาไปทำโดยเฉพาะไปปาด ไปแล่ปลาแล่อะไรอย่างเงี้ยครับจะไม่มีกลิ่นเหล็ก ปนลงไปในอาหาร นะฮะ ถามว่ามันเป็นไปได้ไหมมันก็มีโอกาสเป็นไปได้เพราะมันเป็นเหล็กชิ้นเดียวนะครับ เหล็กชิ้นเดียว แต่คาร์บอนในเหล็กมีไหมมันก็มีแต่ปนลงไปไม่มันมีปนลงไปในอาหาร นะครับอันนี้ที่เขาเล่าให้ฟังจริงเท็จตรงนี้ไม่ทราบ มันอาจจะเป็นไปได้เพราะมันขึ้นอยู่กับการชุบการตีอะไรของเขาเนี่ยกรรมวิธีมันจะแตกต่างค่อนข้างแตกต่างจากการทำมีดลามิเนตนะฮะ อันนี้เล่มแรกเล่มแรกเล่มแรก นะครับเนี่ยฮะ อันนี้คือสภาพเดิมๆเดี๋ยวค่อยมารอชมหลังที่ผมขัดดึงเส้นฮาร์มอนอีกทีนึงนะฮะขัดผิวขัดอะไรอีกทีนึง อันนี้เล่มแรกเดิมๆเล่มที่สอง เล่มนี้ก็หายากนะครับก่อนหน้านี้ขายไปแล้วเล่มหนึ่งไซส์36เซน ราคา 35,000 บาทนะครับเล่มก่อนหน้านี้ เล่มนี้ก็ถ้าขายก็น่าจะอยู่ราวๆประมาณ 30,000 บาทนะครับ ของใหม่ 100% เหมือนกัน เก่าเก็บนะครับ 100% เลย นี่นะฮะ ดูนะครับเก่าเก็บมาเลย อันนี้ฮะ ล้างทำความสะอาดไว้เฉยๆนะครับ ล้างความสะอาดแล้วเคลือบน้ำมันไว้ นี่นะครับ คอเขาเผือก ด้ามไม้เดิม มาแล้วครับ เป็นงานของ Aritsugu เหล็ก white steel ฮอนยากินะครับมีดเล่มนี้เป็นฮอนยากิของเดิมเก่าเก็บ 100% นะฮะ ยังไม่ทันการผ่านการใช้งานอะไรสักอย่างผมแค่จับอาบน้ำเฉยนะครับล้างทำความสะอาดเฉยๆอันนี้นะฮะ pure Nippon Steel นะครับ แนวเส้น ฮาร์มอนจะอยู่แถวนี้นะฮะอันนี้มองไม่เห็นหรอกครับเพราะว่ายังไม่ได้ขัด นี่นะครับจะอยู่มาเนี้ยจนเกือบสุดนี่เลย นะฮะจะเห็นพอลางๆรางๆนะครับรางๆ นะฮะจะเห็นพอรางๆเล่มนี้ก็จะขายอยู่ประมาณ เกือบ 30,000หรือว่าประมาณเกือบ 30,000นะฮะไม่เกิน 30,000พูดง่ายไม่เกิน 30,000 บาท แต่จะลงสภาพอย่างนี้ก่อนเผื่อมีพี่น้องท่านใดสนใจอยากรับไปขัดเองนะฮะ เนี่ยฮะ นะครับแนวเส้นฮาร์มอนเห็นอยู่ เนี่ยครับเห็นอยู่ แต่ในกล้องมันอาจจะเห็นไม่ชัด นี่นะครับ Aritsugu ฮอนยากิของใหม่เก่าเก็บ 100% นะครับ 100% ในความหมายของผมคือ 100% เก่าเก็บนะครับไม่ใช่ 100% แบบซื้อใหม่กิ๊บออกร้านแต่ 100% ที่ยังไม่ผ่านการใช้งานยังไม่ผ่านการทำอะไรสักอย่างเลยนะฮะ ส่งท้าย มันก็ต้องเด็ดเหมือนกันเพราะถึงได้มาส่งท้าย นี่นะฮะ เป็นด้ามไม้คอเขาเผือกนะครับ มีตำหนินิดนึง คือโดนแมลงแทะตรงนี้นะครับ ตรงนี้แทะลงไปนิดเดียวนะครับเนี่ยฮะตรงนี้นิดเดียว นะฮะเดี๋ยวให้ชมเล่มนี้ผิวพาติน่าเกิดขึ้นเยอะนิดนึงนะฮะ นี่นะครับ มองหาชั้นลามิเนตไม่เจอเหมือนกันใช่ไหมครับ เล่มนี้ก็เป็นฮอนยากิแต่หาโคตรยากเลยนะฮะหายากมาก ดูแนวเส้นนะฮะ เส้นตรงมาเลยครับนี่ฮะ แนวเส้นฮาร์มอน นะฮะเห็นลางๆอยู่นี่ฮะรางๆมาเลยนะฮะแต่แปลกไหมฮะตรงนี้ นี่ ปลายเดิมนะครับ เนี่ยฮะ ปลายเดิมทุกอย่าง ทรงนี้เลยครับ เรียกไม่ถูกว่าทรงอะไรผมเรียกไม่ถูกจริงๆนะฮะ เรียกไม่ถูกเลย นะครับพวกนี้เป็นค่าผิวพาติน่านะฮะมองดูอาจจะเหมือนสนิมขุมเดี๋ยวขัดสักนิดนึง ของช่างคนไหนเอ่ย มาแล้วครับ เพียวนิปปอนสตีลเหมือนกันนะครับ มาซาโมโตะ แต่เล่มนี้เป็นฮอนยากิที่หายากกว่า HS Series หรือ HA Series HA Series คือฮอนยากิโอกามิคือ blue steel HS คือฮอนยากิชิโรโกคือฮอนยากิ white steel นะครับ เล่มนี้เป็นของมาซาโมโตะรุ่น NOS Series New Old Stock ซึ่งเลิกยุติสายการผลิตไปแล้วเมื่อ 40 ปีก่อนหายากมากกว่านะฮะ ทรงนี้ด้วยนะครับผมเรียกไม่ถูกว่าทรงอะไรเลย ของเดิมเก่าเก็บทุกอย่างยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับคมเดิมเลย นะฮะ นี่นะครับ NOS Series นะครับจะไม่มีคำว่าโซฮอนเทน ตรงนี้ขึ้นมา เป็นของเก่าเก็บนะครับ แต่ มาซาโมโตะมีอยู่อย่างหนึ่งเนี่ยครับ เยอะมากหลายเล่มมากของใหม่กิ๊บกิ๊บก็ช่างนอนกล่องหรือไม่นอนกล่องนะฮะคอมีดเนี่ยน่าจะเข้ามาสักนิดหนึ่งให้สวยๆเท่านี้นะฮะ บางเล่มก็เหลือเท่านี้บางเล่มก็เหลือเท่านี้นะฮะ ผมยังคิดอยู่ว่าผมอาจจะตอกออกแล้วก็เอาให้ทางน้องปิงเขาเซาะร่องลงไปอีกแล้วก็ใส่ด้ามใหม่แต่ก็อาจจะโพสต์แบบนี้ก่อนนะฮะเผื่อบางท่านอยากเก็บสภาพอย่างนี้เลย เล่มนี้เด็ดกว่านะฮะ เด็ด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 มากเล่มนี้เพราะว่า NOS Series เป็นรุ่นที่ไม่สามารถระบุได้ว่าในช่วง 40 ปีก่อนนั้นเขาใช้เหล็ก white steel หรือเหล็ก blue steel มาทำนะครับผมขายไปก่อนหน้านี้เล่มหนึ่งเล่มนั้นเป็นยานาจิบะ นะครับเล่มนั้นขายไปในราคา 30,000 บาทนะครับ NOS Series เหมือนกัน นะฮะ นะครับ New Old Stock Series จะหลงเหลืออยู่ตามท้องตลาดหรือว่าตามคลังสินค้าตามโกดังต่างๆน้อยมากแล้วนะฮะ อันนี้คือผิวเดิมทั้ง3เล่มผมให้ชมคือผิวเดิมทั้งหมดนะครับ ผิวเดิมทั้งหมดทุกเล่มนะครับ ก็ ค่อยรอชมตอนที่ผม ขัดผิวเสร็จนะครับ ขัดผิวดึงเส้นฮาร์มอนดึงอะไรให้เสร็จเรียบร้อยก่อนเส้นจะมาเด่นมากนะฮะ นี่นะครับ3เล่มนะฮะ 20,000 กว่า 30,000 กว่านะครับ 20,000 ราคาอยู่ประมาณ 20,000 ถึง 30,000 นะฮะ สวยๆนะครับ